นี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับผมแต่ถ้าเราต้องการ Freedom Zone อยู่กับเกม Ragnarok Online อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เนี่ยฮะ เป็นอาชีพ ที่สำคัญที่ผมเลือกเล่นเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ก็คืออาชีพ Priest หรือว่า Acolyte นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันสามารถหาเงินได้นะครับ หาเงินได้ หาเงินได้ยังไงนะครับ เพราะว่า Priest ไม่ใช่สายบูใช่ไหม แล้วเราจะหาเงินได้ยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะนะครับ เรามาดูแนวทางนะครับ แนวทางในการแล้วก็วิธีในการอัพ status กันนะครับ ผมว่าเราต้องสร้างตัวละครยังไงเนาะสำหรับอาชีพนี้ครับก็จะเป็นอ่าเราจะเล่น ได้หลายหลายสายครับเนาะ อ่า แต่ถ้าต้องการจะเป็น Priest ที่แบบว่าเราเรา Priest ที่ต้องการ sup อะ sup นะครับ Priest สาย sup นั่นเอง เราก็จะไปช่วย ช่วย sup เพื่อนๆในปาร์ตี้อย่างนี้ครับ แบบว่าไม่ไปคนเดียวนะครับ เราไปเป็นปาร์ตี้ก็จะอ่าอัพที่ int นะครับ เลื่อนลงมาที่ int int Vit ครับเนาะ int Vit แล้วก็แบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะฮะตอนนี้แต่ผมจะสร้างแบบนี้ครับนะครับ ตอนนี้ Priest สาย sup นะครับ ก็คือ เอ จี ไอ เก้า Vit เก้า int เก้า นะครับอ่า แล้วก็เวลาอัพตอนเก็บเลเวลครับกับอัพ Vit กับ int เก้าเก้า ไปเลยนะครับผม ก็เลือกทรงผมนี้นะครับทรงผมนี้สวยสุดนะ ผมชอบใช้มากๆเลยนะครับผม ตั้งชื่อซะหน่อยนะฮะ เออนิวแรงนะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเล่น Priest hybrid อะครับเนาะ แต่ว่าใส่หัวงูก็น่าจะเนี่ยฮะ ก็ได้นะครับ เราจะเล่นหรือว่าจะเล่นสาย Priest สายลุยแบบ Monk อะครับ ก็อัพแบบนี้เลย อัพเหมือนโจรเลยนะครับผม อ่าเนาะ หรือว่าหารเฉลี่ยก็ได้ครับอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการ sup แบบผม ก็คือประโยชน์ของอโคหรือว่า Priest เนี่ยตอนเป็นอโคครับ เรา ที่ผมเลือกเล่นตอนแรกนะ เพราะมันเป็นเป็นอาชีพที่สำคัญเวลาเราสร้างตัวละครใหม่ครับ เหมือนเหมือนว่าเราไม่มีเงินนะครับ เราสามารถปั้นตัวเนี้ยสักเลเวลสิบห้า ยี่สิบครับ อ่า สักเลเวลยี่สิบ เราสามารถไปขาย warp นั่งขาย warp ได้ มีต้นทุนในการซื้ออาวุธ แล้วเราค่อยไปเล่นอาชีพ hunter อ่า ไม่ใช่ hunter นะครับ เล่น archer เล่นโจรอย่างเงี้ยครับ เราจะได้มีเงินซื้อธนูซื้อมีดนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นนะครับ เราจะไม่มีอาวุธเลย เราต้องขาย warp หาเงินกันก่อนนะฮะ อันนี้เป็นอาชีพที่ผมเริ่มเล่นแรกๆเนาะ ยังไงก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเอาของ raid เอา raid เอาของเพื่อไป สู้กันในห้อง training นะครับ แล้วก็รวมถึงใบ warp ด้วย เพราะว่าเซิร์ฟนี้ราคาใบ warp ค่าค่า warp แต่ละเมืองแพงพอสมควรนะครับ เราจะต้องเอาใบ warp ไปไปใช้ด้วย เพราะว่าใบ warp ฟรีนะฮะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ